มันไม่ขี้คร้านนี่ลูก มีงานวางานวัด จัดขึ้นทุกที อีน้ำฝนมันขายของ ใครไปใครมาก็เอ็นดูสงสารช่วยกันซื้อ ได้เบี้ยเหลือกันแล้ว โบราณว่าแล้วใช่ไหมลูกนายบองหลา ว่ามีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
ใช่ ชาติอย่าไปเพื่อเรื่อยเลย
คำได้จนต่อไปนะ จนจนบรรลัยเลยก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย
ไม่รวยก็จำปรือโยนเหมือนกัน ว่าป้าไปเลย ไม่ติดจำปรือ
ใช่ แต่ไม่เอาตัวอย่างคนดีลูก เธอแลน้ำฝนนะ รู้จักอดออม
คนเราต้องรู้จักเก็บออมนะจ๊ะพี่พูน
ตุ๊ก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  น้องแหลงถูกถูกจริง พี่ถือว่าเป็นคนที่รู้จัก วันตั้งกาโยไม่มากที แต่ว่าน้องนั้นเก่ง
เก่งนักหนาครับ ยอดได้ไกลเปรตนี้ ผมเกลียดนะโย
พี่พูนนี่อยู่ในคุณธรรม อยู่ในความดีนะคะ
ก็
พี่พูน
ครับ
ชอบของขลังด้วยเหรอ
อมชอบเลย พูนรูปพระรูปเริ่มชอบนักหนาเลย
สักอะไรไว้ที่กลางหลังเลยคะ ที่เป็นวงอะ
หลวงพ่อเกลื่อนเลย
เนี่ยอุบาทว์ขึ้นแล้วปะ
อะไรนะคะพี่บองหลา
หลวงพ่อเกลื่อนก็ไอ้พูน
หลวงพ่อเกลื่อนนี่ศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ
ยกมือไหว้สักทีนะ ให้พอของขึ้น ให้พอปองก็แล้วกัน โยไม่ติดนี่ ของเขา
หลวงพ่อเกลื่อนอยู่ไหนอะ
จำอยู่ติดเนื้อวัดสังฆังเนื้อ หลวงพ่อเกลื่อนวัดสังฆังก็
แล้วฉันอะไรบ้างอะคะ
ฉันสีมาทุกเช้านะ ไม่ฉันไม่รำกันโยไม่ติด
มึงแหลงอันนี้หลาบองหลา จะคุยโบโหขึ้นหลาป่านนี้อัน
โบโหก็ไม่ได้ ร้านหัวกูเล่นหัวจะลาด
อันนำดับเรื่องอีรบกันในวัดแล้ว ก็แหลงให้ออมเบี้ยให้ออมเงิน
ไม่เลยออมเบี้ยได้ใจก็ไม่พอเศรษฐกิจดูนี่ ว่าป้าไปนี่
กัดไปรู้จักอดออมมั่งกำได้เหลือคนเราวันนี่กูไม้อันก็ไม่ได้ทำ ยางก็ไม่ได้ตัด
มาพรือยาง ถ้ามึงไม่ได้ตัดยางก็ไปตัดยางกูก็ได้นะ ตัดยางจ้างกู
นี่
เออ
ต่อดอย
ต่อกูออกนู่นนะ
ยางจ้างมึง
เออ ก็จ้างกูอยู่ระหว่างนี้ มันได้กูออกให้มึงตัดเลย นี่ไปโม้นักหนา
เหตุไฉนนายบองหลาไม่ตัดเองอะ เก็บเงินเก็บทองไว้ส่งลูกเรียน
ขี้คร้าน เกิดไปแล้วทำเอามั่ง ไม่ตากันแล้ว ไม่เรียนกันแล้ว เกิดอะไรรถมา
คือพ่ออีสอนให้เธอได้ฟังเลยลูก ว่าการออมเงินนี่ธนาคารชาติเขาส่งเสริม ทีแรกเรื่องธนาคารชาตินี่เข้าใจไหม
ธนาคารชาติ
เออ
ธนาคารชาติ ชาติหน้า ชาตินี้ ชาติหน้า
ชาตินี่ธนาคารแห่งประเทศไทย เขาเป็นห่วงประชาชน ไม่อยากให้ประชาชนมีปัญหาทางด้านการเงิน เข้าใจไหม ที่พ่อได้พูดนี่ และตัวอย่างอีน้ำฝนถ้าเหลือเบี้ยแล้ว พระเจ้าท่านทรงสอนไว้แล้วว่าคนเราให้อยู่ด้วยความพอดี ให้ทุกคนเดินสายกลาง
ได้ เด็กครับ แต่ทำไมพระพุทธเจ้ามันเดินได้ ทำไมเราจะกันสายกลางกันนี่ อยู่กับตายโอ้จัด ไปลองแลจัก
มันปาน
ถึงบนปานกันนี่ ทำได้ตายอันนี้
คือก็บอกแล้วว่าอยู่ด้วยความพอดี ใช้จ่ายอย่างประหยัดอดออม เข้าใจไหมลูก เตรียมโยนี่ เราอย่าให้ฟุ่มเฟือยเรื่องเงินเรื่องทอง ใช้จ่ายด้วยความประหยัด เตรียมโยมันมีโฆษณาชวนเชื่อมาก หลอกบอกไอ้นู่นดีไอ้นั่นดี ซื้อซะดี มีความหมาย อันนี้จะไม่ดี แต่ทีนี้ถ้าเราตามโฆษณาซื้อกันตาย รถรุ่นใหม่ออกเราซื้อ ไอ้นู่นใหม่ออกซื้อ อันนี้มันลำบาก เราก็พอสอนให้ประหยัด
อาจารย์ก็แหลงถูกนะน้องนะ
ค่ะ